ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูปลาดอร์รี่ผัดพริกไทยดำ วัตถุดิบและอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ นำปลาดอร์รี่ใส่ภาชนะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำปลาดอร์รี่ชุบแป้งทอดกรอบไปทอดในน้ำมันร้อน ทอดให้เหลืองกรอบตามต้องการ เมื่อสุกแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ตั้งไฟเทน้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอม ใส่แครอทลงไป ข้าวโพดอ่อน เห็ดหอมสด ถั่วฝักยาว ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำเปล่าเล็กน้อย ผงปรุงรส พริกไทยดำ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่ปลาดอร์รี่ทอดกรอบลงไป ผัดให้เข้ากันเป็นอันเสร็จ ปิดไฟยกขึ้นจากเตา แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ